เฮ้ย นี่มันกี่โมงกี่ยามกันแล้วเนี่ยโอ้ยตายแล้วฉันต้องรีบไปแข่งแล้วนะโอ้ยยืดเส้นยืดสายหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มา แดดจะจ้าอย่างเงี้ยแหละกำลังดีเลยโอ้โหสวมหมวกแป๊บเดี๋ยวผมเปียก ไอ้ยืดเส้นเดี๋ยวตะคริวกินไม่ได้นะเรื่องของอย่างงี้เนี่ยใส่แว่นนะเดี๋ยวน้ำเข้าตาไง โอเคโอเค ยืนมองเฮียอะไรกันเอ้ามาแดดแรงงี้โอ้ยทาแป๊บแป๊บ ไหนมีใครอยู่ไหมเนี่ย ลงมานี่ดิตายกูหน่อยตรงนั้นข้างหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ย นะ เยี่ยมมากขอบใจลุงนะโอเค แหมครีมนี้มันดีจริงขอเสียงหน่อยแล้วทุกคนให้กำลังใจผมหน่อยแล้ว เอ้ยนะ มาละใกล้จะถึงเวลาแล้วนะโอ้ แม่การแข่งครั้งนี้มันตื่นเต้นจริงๆโอ้ยจ้ะโอ้ โอ้ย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 โอ้ โอ้ โอ้ยแล้วกันเชียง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 หรือกุนเชียงไว้สัตว์นั่นมันหมู โอเคเลยโอ้กลับตัวครับโอ้ยทาผีเสื้อครับโอ้ dolphin dolphin กูคือ dolphin อย่างนี้แหละ ไปเลยไปเลยโอ้ไม่เฮียตะคริว
โอ้ยไอชิบหายแล้วไงไอเฮียนี่มันเป็นตะคริวเร็วเป็นตะคริวไปช่วยมันเร็วไปช่วยมันเฮ้ยทำไงดีถอดเสื้อถอดเสื้อโอ้ยยังไงดีวะถอดเสื้อเช็ดหน้ามันไม่
ชิบหายแล้วตะคริว โอ้ไม่ช่วยกูด้วยกูยังไม่อยากตาย ยังไม่อยากตายตรงนี้โอ้ไม่
ไอ้เชี่ยทำไงดีอุ้ยไปต่อไม่เป็นไรอุ้ยยังไงห่วงยงห่วงยางอยู่ไหนห่วงยงห่วงยางห่วงยางห่วงยางเร็ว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 โอ้ยอ้วนอ้วนอ้วน
ช่วยกูด้วยเร็วๆมึงรอพ่อมึงตัดริบบิ้นไอ้สัตว์เร็วๆโอ้ตะคริวกินกูแล้วห่วงยงห่วงยางอะไรแล้วโอ้โหหลอกกูตายก่อนเลยไหมเร็วๆ
เร็ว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 มาช่วยโอ้ยอย่างนั้นละพวกนาย
เร็วอ้วนอ้วนลงมาอ้วน อ้วนเร็วๆดิ
ไม่เป็นไรใช่ไหมสตีฟโอ้ไม่นะฉันกำลังฉุดนายขึ้นมานะนายอย่าเป็นไรไปนะ
นั่นแหละ อ้วนเร็วมันขึ้นมาอ้วนอ้วน อ้วน อ้วนอย่างนั้นแหละ
โอ้ไม่นายนี่มันตัวหนักจริงๆเลยให้ตายเถอะโอ้ไม่ออกมาดิ
เร็ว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 อ้วนอ้วนอ้วน เร็วไอ้สัตว์อ้วนรอพ่อตัดริบบิ้นอีกตัวแล้วไงเนี่ยเอาเร็วโอ้ยเร็วเร็วเร็วไขปอดมันไปปอดมันไขปอดมันแล้วอ้วนอ้วนอ้วน
ออกมาเร็วๆสิเดี๋ยวก็ตายห่ากันหรอก เอาทำไมมันไม่ขยับเลยเนี่ยชิบหายแล้วไงล่ะ หลบหลบหลบไปดิหลบหลบหลบ
เร็วเร็วดิไอ้สัตว์จูบมันเลย
โอ๊ยโอ๊ยเป็นไรไหมเพื่อนอุ้ย
จูบจวบจวบ
ชีพจรไม่เต้นเลยเร็ว
เฮ้ยมึงพวกมึงไม่ต้องเข้ามาไอ้สัตว์เขาต้องการออกซิเจน
อย่าเข้ามาใกล้นะออกซิเจนมันไม่มีนะ โอ้ my god
นะ
ทำยังไงอุ้ยผิวปากโอ้ยไอสัตว์มึงอ้วกใส่หน้ากูหาพ่อมึงไอ้เหี้ยนะมึงน่าจะรอพ่อมึงตัดริบบิ้นก่อนนะ
เร็วๆอ้วนผิวโอ้ย ไอ้เชี่ยมึง ไอ้สัตว์เป็นไรแล้วมึงเป็นไรแล้วนะมึงไม่เป็นไรแล้ว
มึงมาดิ
นะไอ้สตีฟไอ้เมงมึงไม่เป็นไรแล้ว
มึงไม่เป็นไรแล้วเพื่อน เพื่อนไม่ต้องร้องนะเพื่อนนายอยู่ตรงนี้แล้วนายปลอดภัยแล้วโอ้ยไม่เป็นไรไม่ร้องเดี๋ยวพี่พาไปดูช้าง้
ตอนนี้มึงปลอดภัยแล้ว ไม่ต้องร้องสิโอ ยตายแล้ว
ปลอดภัยแล้วเพื่อนโอ้ยร้องหาพ่อเธอหรือไป
นี่กูนี่กูไม่ต้อง นะพอแล้วเร็วเร็วเร็ว
บ้านแกอยู่ตรงนั้นไปไปเร็ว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 
นะบ้านมึงตรงนู้นเดี๋ยวกูพาไปส่งไอ้สัตว์เอ้ยเร็ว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 
ขอบคุณทุกคนนะที่เป็นกำลังใจนะครับวันนี้ ขอเพื่อนผมไม่เป็นไรแล้วฮะ
กูยังไม่ตาย
ขอบคุณมากฮะ เอ้ยไม่ต้องร้องนะเดี๋ยวพี่พาไปดูช้าง
ยังไม่ตาย
เสียงโดย Player One
จุ๊บ